ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะ กลับมาติดตามการรายงานข่าวทั้งเว็บเพจ OonSon Udon ค่ะ กลุ่ม YEC รุ่น 2 มอบอุปกรณ์และเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับสมาคมคนพิการจังหวัดอุดรธานี เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่คนพิการ นายพรเทพวิวัฒน์อัศวิน ตัวแทนกลุ่ม YEC รุ่น 2 หรือนักธุรกิจรุ่นใหม่หอการค้าจังหวัดอุดรธานี พร้อมโดยสมาชิกจำนวนหนึ่ง ได้นำเครื่องอุปโภคบริโภคข้าวสารอาหารแห้งไปมอบให้กับสมาคมคนพิการจังหวัดอุดรธานี เพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้กับกลุ่มคนพิการ ซึ่งทางสมาคมคนพิการจะได้นำไปมอบให้คนพิการที่ได้รับความเดือดร้อน ที่อยู่ในการดูแลของทางสมาคมต่อไป โดยสิ่งของที่นำมามอบให้ครั้งนี้เป็นการร่วมกันบริจาคและรวบรวมทุนของสมาชิก และจากผู้มีจิตศรัทธาเพื่อเป็นการตอบแทนสังคม และซอยเหลือผู้ที่ด้อยโอกาส ทั้งนี้กลุ่ม YEC เป็นการร่วมตัวกันของนักธุรกิจรุ่นใหม่ และลูกหลานของพ่อค้านักธุรกิจในจังหวัดอุดรธานี ซึ่งมีการร่วมตัวกันเพื่อสร้างเครือข่ายสร้างความเข้มแข็งให้กับธุรกิจ และจะเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในจังหวัดอุดรธานีให้เจริญเติบโตต่อไป เรากลับมาติดตามการรายงานข่าวทั้งเว็บเพจ OonSon Udon กันได้ไหมฮอดอุดรเบิงออนซอนอุดรเด้อสวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน